ฮัลโหลสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขุนสุขคนนะครับผมหอดแล้วหอดแล้วครับผมโอ้ยตาย องค์ปู่ปาริจิตนะครับถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไป บ้านแม่สาวิตรีนะครับผม ถึงบ้านกกอกแล้วครับพี่น้องครับผมแอดมินข่อยกับง่วงนอนบ้านนี่เอา เอากะคักเอากะคักสรุปแล้วหนึ่ง
จัดหนักหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะ
นักเลยเมื่อวาน ผัวแม่พี่น้องเมื่อวานแอดมินข่อย
ปะอยู่ได้แล้วปะ
บรรลุปุ๊บปั๊บกับผัวเอาปอถอนไปถ่ายยุพุ่น
เดีอยู่นี่
เอา
ปะ
เอา
ขึ้นรถ
ป้าสวัสดีครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาสิไปไสนั่น ฮะ ออกมาเกลือมาป้าป้า ไปเล่นน้ำกันฮะ อ๋อเดี๋ยว
เออให้เมื่อเออเออเออขึ้นไปก่อน
เอาเดี๋ยวน้องขึ้นไปก่อนนะครับ เราอ่า ไปสลับบันนี้จังเลยมัน
เอาสิเป็นหยังเอาไปจัง
โอเคนะครับผมตอนนี้ ก็ป้าถอนก็จะขึ้นไปเอา ป้าถอนก็จะขึ้นไปอ่า ไปเล่นด้วยกันนะครับที่บ้านแม่สาวิตรีวันนี้โอ้ก็ให้จ่าบุอิ่มไปน้องครับผม มันบ่แม่นสิเป็นโควิดตายเด้อพี่น้องมันใจสิขาดตายนี่ล่ะปิดแมสอยู่นี่ใจสิขาด เงินไหลเอาสิจมมาสิเตคือที่จริงจังแท้ อืมนะครับตอนนี้เรากำลังขึ้นไปบ้านแม่สาวิตรีนะครับ เอ่อ อ่ะหมาป่าส้มมาแล้วป่าส้มเอาคนขึ้นหลายเถอะ เอา
คนคือหลายแท้
คนทำไมเยอะคนล้นบ้านเลยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอเคให้จอยกับมดขนของลงลูก เอาเกิดเอียงขึ้นพี่น้อง อย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า เกิดอะไรขึ้นวันนี้นะ
พ่อ
กาแฟกันพี่น้อง กระเป๋ากระเป๋าของฝากจากแม่สาตั้งแต่โดนๆแล้วพี่น้องครับผมกระเป๋าสองสั้น กระเป๋าสองสั้นเอ้ยกระเป๋าสามซอง กระเป๋าสามซองสองสั้น นะครับวันนี้ก็มีของมาเยอะแยะมากมายเดี๋ยวให้มดขนลงก่อน พ่อแม่สวัสดีครับเฮ็ดนี่ยังคือจังอ่ะนั่น ก็จะมาเบิ่งมวยบ่
มวยมาถาตี
ก็จะมาถาเบิ่งมวยติ
เพิ่นขั้วนักเลงก็ตีได้นี่
โอ้รถคือหลายเถอะ โอ้ โอ้โห
มียังคนบ่
โอ้โห บ่มีแม่
คนบ่น่ะ
เจเปิ้ลสวัสดีค่ะ
สายหาไหม
อันถ้าคลิปได้บ่นี่เดี๋ยวมันเจียนดุนทั่วลงแหม่
นะ
พี่พี่ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตก่อนเด้อจังไทย
บอข่อยบ่ให้ทายได้อข่อยเป็นนางเอก
เฮ้ยสวัสดีครับผม โอ้โหวันนี้มาทำอะไรกันเยอะแยะ
ฝากช่องด้วยเด้อ
ช่องอะไรครับ
น้องแหลกกกอก
น้องอะไรนะ
น้องแหลก
เอามันคือคือแต่เอิญยากเดี๋ยวก็บ่ตั้งเตือนน้อง
ฝากช่องด้วยนะคะ
เอ้ย
น้องแหลกมันบ่
แมนเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
คุณนุชฝากช่องด้วยนะคะแล้ว
คือบ่ตั้งชื่อว่าสมบูรณ์แบงสัน
ซูมมานี่
อย่าปะนำนี่
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผม
ค่ะ
มาดามาฉีดอีนี่ค่ะ
บูมหันมานี่หันมานี่อันนี้มันจะฆ่าแม่นี่ไปแจ้งตำรวจมา ฝากซ่องด้วยนะคะมาสั่นไหมฝากซ่องด้วยนะคะ
เงืดไหล เอาเอาดีๆซ่องหรือช่อง
ไม่ค่ะแม่น้องเขาจะบอกว่านี้นะคะขอขอขอดราม่าหน่อยนะคะ
ว่า
แม่น้องเขาจะแบบมีการละแผนนะคะบอกว่าบอกส้มโอบอกว่ามึงก็เข้าไปดูกูหน่อยแล้วคอมเมนต์หน่อยอ่ะก็บอกว่าถ้างั้นนะมึงก็เข้าไปดูกูหน่อยแล้วคอมเมนต์กูด้วยอืม
เจ๊สมโอฝากซ่องด้วยค่ะ
<laughs> ฝากซ่องเอาท้ายรูปเนี้ยหนึ่งสอง หนึ่งสองเดี๋ยวเอาไหมหนึ่งสอง ผอมเลยทีเดียวค่ะ
แม
<laughs> นี่ฝากช่องด้วยนี่น้องแหลกอะไรนะ
่
กกอก
น้องแหลกกกอกนะครับ
แม่แพมด้วยแม่แพมด้วยบูม
มีช่องบูมบูม แม่ก็มีช่องถ้ากูไลฟ์สดตอนไหนกูจะโทรมาบอกมึงให้
แหลกเดี๋ยวนะ แม่ชื่อช่องอะไร
แม่แหลม
มึงเข้าไปคอมเมนต์
อ๋อแม่แหลมอันนี้แม่แม่แบมนะ
กกอกจ้า
แม่แม่
ครับผม
แม่แหลม
แหลม
อ่ะ
แม่แพมแม่แพม
แม่แบม
แม่แพม
แม่แพม
จ้าแม่แพม แม่แหลมกกอก
ใช่ไม่ไม่ไม่ที่ว่าแม่แบมหมายถึงว่าแฟนของ พ่อแบม
พ่อแบม อันนี้ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขียนยังไงนะ ฝากช่องน้องแหลกกกอกนะครับน้องแหลกนะครับ
ดันดันให้หน่อยค่
ฝากช่องเจ้าส้มโอ
อ่า
ะ
ด้วยนะคะ
ฝากช่อง
ทำตั้ง
เจ๊ส้มโอฝากยังดี เดือนหนึ่งท้ายคลิปเท่าเดียว
จนจนแม่น้องเขาบอกว่าจะลงแขกกันเหมือนคล้ายๆว่าให้ส้มโอไปคอมมงแม่เวลาแม่น้องไลฟ์สดขายผ้าเออ
อ่า อืม
ตรงเวลาแม่น้องไลฟ์สดขายผ้าค่ะส้มโอก็เลยบอกว่า
อืม
เอาอย่างนี้ถ้าอยากให้ไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดน่ะ แม่น้องแม่น้องก็ต้องแม่น้องก็ต้องมาคอมเมนต์ช่องส้มโอก็เหมือนตอบแรงกัน
อ่า โอ้
เออ
มันจะมาเสียเปรียบ
แม่น้องฉลาดค่ะอยากให้ส้มโอไปคอมเมนต์เออ
เออสลัด
เขาบอกว่าถ้างั้นน่ะกูคอมเมนต์ด่ามึงได้ไหมเฮ้ยทัวร์ลงนะอ่ะไม่เป็นไร
คอมเมนต์ด่า
เออ
ไอ้คอมเมนต์ด่า เนี่ยถ้าลุมเนี่ยอ่ะหนึ่งเดี๋ยวได้แม่หามาทานด้วยกัน
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวค่ะ
หนึ่ง
เดี๋ยวจอยก่อน
เอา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 หนึ่ง สอง เดี๋ยวเราเอาอีกรูปหนึ่งเดี๋ยวเจ๊ส้มโอขยับมาอีก
ไม่ใช่พี่ไอ้
ยิ้ม
เต็ม
อย่าอยากให้มันผอมมึงน่ะขยับมาเลย
ข้างย้อน
หนึ่ง หนึ่งสอง เอาคือเต็มกล่องเอาไหมหนึ่ง หนึ่งสอง เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเรา
เขามาครึ่งหนึ่ง
อะไรอ๋อวันนี้แม่สาวิตรีจะผูกแขน
อ่อน
จะผูกแขนให้บูมน้อยนะครับวันนี้เป็น
ให้กำลังใจให้กำลังใจเออ
ให้กำลังใจธรรมดาเลยนะพี่น้องครับผม อันนี้ก็มีของมาเยอะแยะมากมายจอยมีใครบ้างลูก
มันเป็นการให้กำลังใจ
เปิดของเปิด
เป็นการให้กำลังใจกันนะครับ นานๆทีนะครับ
พี่บันนี่พี่พัท
มีอะไรลูกอ่านอ่านอ่านดู ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องไปกกองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ด่ามาบ่ยานยานแต่บ่ด่ามาอีหลี อืม
จาโล อ่ามีพี่พัดค่ะ
มีของอะไรอ่ะอ่านอ่านลูก
มีของพี่พัดจ้ะขนมเสื้อผ้าอาหารทะเล ให้แม่สาให้พี่เปิ้ล
อืม
มีพี่บันนี่ค่ะ ให้เสื้อผ้ารองเท้าน้องสดิ้งพ่ออนามัย พ่อแบมลุงม็อกแล้วก็พี่เปิ้ล มีพี่สุพจน์ค่ะบราวนี่โอริโอถั่วตัดให้แม่สา แล้วก็พี่ไพ เอ่อ บวยจ้ะบวยจีนแจกชาวบ้านสามกิโล
มีอะไร
มีพี่ลูกหนุนให้ขนมผิงกล้วยม้วนเสื้อกุนเชียงให้บ่าวเตยค่ะ
อืม ครับผมโอ้โห
ว้าวบอเตยก็มีด้วย
บ่าวเตยก็มี
ขอบคุณนะคะขอบ
แม่เป็นยังคือเสียบหู
ฮะโอ้ยแม่คุยโทรศัพท์เขาก็แล้วบางหันนี่
อ๋อ
แม่ย่านนั่นเจ๊สโบได้ยินมันเว้าดัง
โอ้ <laughs> ดีดีไหนก็มา มาครับผูกแขน
เอาขากล้องมาใส่บุ้ม
อืม
บุญน้อยก็เหมือนพี่น้องเราเนาะ
อืมเป็นงานผูกแขนนะครับ ก็
เอาเขาจะถอดของอีแจ๊ค
ปกตินะครับตามประเพณี
บอก
นะครับ
อันบอก
ผูกแขนเสร็จแล้วบุมแล้วก็จะ
อันถ้ากูรวยนะนุชกูสิติดแอร์มึงอยู่ดอกกูก็ฮ้อนแล้วนี่ ถ้ากูรวยกูสิติดให้อยู่ดอก อืมกูไม่ได้บอกว่าสดเด้
ไม่เปิดเวลามึงมา กูจะไม่เปิดเวลามึงมา
โอ้มันสวยเบอร์ละใส่เบอร์ไหนก็สวย
เอสมโอ
นี่ อันนี้นะจนบริจาคสายปลั๊กแล้ว
เบอร์เฮานี่ไซส์สองเอ็ก
เนี่ย
สอง เอ็ก แล้วยังไอ้นี่อยู่เด้
บริรับบริจาคปลั๊ก
เดี๋ยวรอป้าถอนแป๊บหนึ่งป้าถอนกำลังจะมานะครับ
รอแกแป๊บนึง
วันนี้แม่สาวิตรีก็
นี่เออบ่หูแล้วนี่ว่า
จัดงานผูกแขนนะครับ วันนี้ก็
แต่คนสิใส่บ่ใส่ดอก
ผูก
แขนหน่อยผูกแขนหน่อย
ผูกแขนน้อยผูกแขนคนน้อย
ผูกแขนเอาพี่เอาน้อง
ปวดผู้ใดมาผูก
ผูกแขนเด็กน้อย
ผู้ใดมาน่ะผู้ใดมาน่ะ
<laughs> ผู้ใด
สำคัญเลยพ่อแบม
พ่อแบมมานะครับ โอ้โห ครับวันนี้ก็จัดงานผูกแขนปกตินะครับผม รับเป็นพี่เป็นน้องบูมน้อยก็ ก็มาดูเนาะว่าไงซะ ว่าสิมาซื้อที่ไว้อยู่นี่อยู่ พ่อสวัสดีครับพ่อพ่อแบมสวัสดีครับ
มาแล้ว
ผู้ใด อ๋อ
โอ้ยายมาพร้อม
ฮะ
ขายของออนไลน์มันได้เป็นล้านอีหลีบ่
ฮะ
ขายของออนไลน์มันได้เงินเป็นล้านอีหลีติ
บัวเหรอเนาะ ผู้ใดมา
แม่นบ่
ผู้ใดมา
แม่ได้ตั้งสามล้าน
ที่เอาคือไอ้สัตว์
ร้านน้องชมพู่
ล้านเงินจนได้ซื้อล้านหัวใจแม่เงินน่ะ
เออ
เออ
สาธุ กะสิบ่มันได้อยู่บ่แม่
มันรวยอีหลีเลยขายของออนไลน์น่ะแม่บูม
อืม
เออเขาเจ้าก็รวยกันตั้งหลายอยู่ในติ๊กต็อกติ๊กแต็กแม่
แมน อ่านย้ายไปรับย้ายหน่อยมดโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปครับเดี๋ยวก็จะทำพิธีผูกแขนกันนะครับผมต้องขอบพระคุณชาวบ้านนะครับที่
โอ้ยอีเบะมาเดี๋ยวนี้ มันเอิ้นอีเบะได้นี่
ให้กำลังใจบูมน้อยมาโดยตลอดนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเป็นวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีวัน
เพื่อเราหนังจะอีนี่
มื้อนี้เป็นมื้อหวยออกน้ำนะครับผม
เสื้อปุ๋ยแล้วก็ใหญ่แล้วหนังโต๊ะหนังเหยียดวะ
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับสวัสดีครับ